ทางไปน้ำตกพี่น้อง น้ำตก นั่งกอก ทานสวรรค์ <laughs> น้ำตกทานสวรรค์ อยู่ที่ตำบลโนนสมบูรณ์ วันนี้ทำบุญตักบาตรต้นน้ำ เจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหารฝ่ายปกครองลงไปแล้วพี่น้อง อันนี้มันรถลงไปบ่ได้ ก็ได้จอดข้างบน ก็เลยได้ย่างเอาซั่นแล้ว เอา ตำรวจไปแล้ว โอ้ย ตำรวจไปแล้ว ตำรวจไปแล้ว <laughs> ทันบ่น้อ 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 ใส่บาตรพ่อเอ้ย ไปลงไปลงไป เพิ่นก็มาใส่บาตรเนาะพี่น้องเนาะ มาใส่บาตร สิลง เฮาย่างลงไปน้ำตกก่อน เฮาจั่งย่างขึ้นมาอยู่หม่องสถาน หม่องเฮาอยู่ปีกายนี่ คร้านย่างไหม ข่อยคร้านย่าง เพิ่นบอกไปเบิ่งข้างเวที โอ้ อย่าใส่เถาะเว้ยแนว บ่มักเกิดเขาวุ่นวายนะ บ่มักวุ่นวาย เลยอยู่ให้ขอให้อยู่หม่องรถนี่ล่ะ จมบ่ได้ก็ให้ซุมผู้ชายจม เบิ่งรถเบิ่งลาก็พอแล้ว รถออกรถเข้า โอ้ เสียงน้ำ เสียงน้ำพี่น้อง เสียงน้ำ ใกล้สิฮอดแล้ว ข้างทางกับป่าหน่อไม้ ป่าเห็ด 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 อุ้ย ขาข่อยแม่ รองเท้า อปพล อปพล มารักษางานนะพี่น้องเอ้ย น้ำตก น้ำตก น้ำตกค่ะ แต่ว่ายังไม่ถึงที่หม่องมัน เพิ่นที่หม่องเพิ่นจัดงาน หม่องนี้ก็เพียง น้ำตก น้ำตก เบิ่งรถพี่น้อง เบิ่งรถ เพิ่นมาทำบุญต้นน้ำ มาทำบุญตักบาตรต้นน้ำ เฮ็ดทุกปีเดือนกันยา เดือนกันยาวันที่ ปีนั้นที่วันที่ 6 ที่ 7 เนาะ ปีนี้วันที่ 9 ปกติแล้วจะเป็นวันที่ 6 ที่ 7 กันยาน่ะ แต่ปีนี้เพิ่นเอา โอ้ ดูแลรถเหรอลูก เออ เออ โอ้ย โคตรรถตัวนี้แหม เบิก เบิก <laughs> มอไซค์ใครอยู่มอไซค์ แต่ว่ารถใหญ่ไปบ่ได้ รถใหญ่ไปบ่ได้ วันนี้รถเยอะพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่รถ ผู้ใดมาก่อนได้จอดก่อนเด้อ ไปเลยพูนแล้ว หาน้ำกิน โอ้ คือบ่ถามแม่เนี่ย มาหันอยู่รถหลายให้ หาน้ำแนวใดเนาะ ภาพไว้จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ยัง โอ้ย โอ้ น้ำหม่องนี้ใส มันออกมาจากอันแง่นั่นเด่น ออกมาจากแง่นั่น นี่ ทาง โอ้ รถหลายพี่น้อง รถเป็นร้อยเด้อ น้ำตกทานสวรรค์ มาเด้อ มาเบิ่งน้ำตกพี่น้อง เดี๋ยวสิไปถ่ายน้ำตกให้พี่น้องเบิ่งเด้อบัดนี้เด้อ น้ำตกสวยงามมากวันนี้ แต่ว่าน้ำมันฝนตกใหม่ น้ำอาจจะบ่ใสปานใดดอก อาจจะเหลือง มันสิมีน้ำเหลือง เจนี่ก็ไปน้ำตกคือกัน แต่ไปคนละทาง เสียงพระสวดแล้วพี่น้อง เพิ่นทำบุญต้นน้ำ วันนี้มาทำบุญต้นน้ำเด้อพี่น้อง มึงรถเบิ่งแน่ มึงรถ เดินจอดรถนั่นเต็ม เพิ่นเลยได้จอดข้างทางละพี่น้องเอ้ย ป่าเห็ดบักหลายเด้อพี่น้องพุ้นล่ะ หาหน่อไม้หาเก็บเห็ดอีสานบ้านเฮาเด้อ แมงคับที่เคยเห็นบ่ แมงคับรู้จักบ่ ตัวเหลี่ยมๆ สีแหล่ๆ สีเขียวๆ มันแหล่ๆ เขียวเด้เนาะ เขียว เขียว เขียวว่าแม่นแหล่ ปีกมันงามเด้ แต่กี้ผู้เฒ่าเอาปีกมันไปใส่กองข้าวเนาะ มักหลาย มันงามหลาย
มาอยู่บ้านอันนี้ที่แรก
เออ
ได้มาเป็นกอง
ปีกแมงคับเนี่ย เออ เพิ่นเสียบนำฝากองข้าว โอ้ เพิ่นเอกองข้าวนะ
ร้านนั้นเสริมสวยเขาเอาไปประดับอันไอ้ชุดของนางงาม
เออ แม่น เอาปีกแมงคับไปประชุด ไปประดับชุดนางงาม ธรรมชาติ ว้าย เดินมามันก็เมื่อยอยู่เด้ ไกลเติบ ไกลเติบ เดินจอดรถมันก็เต็มแล้ว มันบ่เดินใหญ่เนาะ แม่ เออย่างเอารถจอดไว้ทางโน้นไหมล่ะ อ๋อ จ้า ย่างมาเอารถจอด เอารถจอดไว้พุ่นไหม จอดไว้ทางอัน หม่องอัน เอ้ย จะมีความสุขคักเนาะ จะมีความสุขคักเนาะ เอ้ย เอ้ย ป้าเฮาไปน้ำตก ไปน้ำตกจะเข้าจะขึ้นมา ไม่ อันจอดไว้พูนขี้คร้านมันบ่มี เพราะว่าจอดไว้พี่ พี่ก็เลยจอด
หาไอ้ล่ม
ที่ไสล่ะ
ตา บ่ได้ตื่น
บ่ทันตื่น
จ้ะ วันนี้เลยออกมาเลยเห็นไอ้ล่มหยอดยางอยู่ ว่ามันอยู่นำกัน แต่บ่มีโทรศัพท์โทรหา เออ ทันได้ตื่นอยู่
ลงไปถ่ายน้ำตกจะเข้าก่อน เดี๋ยวไปแป๊บเดียว แป๊บเดียว ถ่ายน้ำตกแป๊บเดียว วันนี้ก็ทำบุญน้ำตกเด้อพี่น้องเด้อ แม่ค้าแม่ขายก็กำลังมา เอาพ่อเขาก็มาบอกหวัดดีค่ะ พ่อไปเพิ่นบ่ทันนั่นดอก เพิ่นเขาก็สวด จ้า บริเวณทางน้ำตกค่ะ เอาหม่องอันคุณเพิ่นเฮ็ดอิหยัง หม่องจอดรถบ่ มันเป็นหยัง โอ้ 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 โอ้
ได้ครับ
น้ำตกทานสวรรค์ ถ้าไปเบิ่งน้ำตกพี่น้อง ไปเบิ่งน้ำตก ไปเบิ่งน้ำตก วันนี้ทำบุญน้ำตกทานสวรรค์ด้วยค่ะ ทำบุญตักบาตรน้ำตกทานสวรรค์ ตอนนี้พามาดูน้ำตกกันค่ะ ขาบไว้จักหน่อยเด้อ ย่างเร็ว <laughs> ดูค่ะ น้ำตกกำลังสวยงาม ข้างบนจะสวยอยู่นะคะ แต่ไม่ได้ขึ้นไป ภาพนี้ จะมีข้างบนอีกเป็นน้ำตกสวยงามมาก ค่ะ น้ำตกทานสวรรค์วันนี้ทำบุญตักบาตรพี่น้อง มีกลุ่มสตรีรำฟ้อนรำนำด้วยค่ะ มีวิบากโชว์ มีวงดนตรี มีรถแห่ เป็นรถแห่ค่ะ เป็นรถแห่ เป็นรถแห่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าจั่งพ้อกันอีกเนาะค่ะ เพราะว่าคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อน ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามให้แหน่ค่ะ ยังบ่ทันได้มีเพื่อนเยอะอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ